สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลจะมาจัดกิจกรรมให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับข้าว ว่าข้าวทั้งหมดมีกี่ชนิดนะคะ 1 อันนี้นะคะคือข้าว นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะอันนี้มีสีอะไรคะ ใครเคยเห็นบ้างอันนี้เขาเรียกข้าวไรเบอรี่นะคะ ต่อไป อันนี้สีนี้นะคะ สีนี้นะคะ คือข้าว กล้องนะคะ ต่อไป อันนี้เด็กๆต้องตอบได้แน่ๆเลยค่ะเพราะว่าเด็กๆทุกบ้านต้องมีประจำเลย อันนี้เขาเรียกว่าข้าวสารนะคะ คือที่เราหุงกินกันประจำทุกวัน ต่อไปค่ะ อันนี้ เรียกว่าข้าวเหนียวนะคะเด็กๆเห็นไหมคะสีเขาจะมีสีขาวขุ่นค่ะ เวลาเด็กๆกินไปสั่งส้มตำหรือไปดูซื้อร้านไก่ย่างเด็กๆก็จะเห็นว่า จะมีข้าวเหนียวขายอยู่ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะบอกประโยชน์ของข้าวสีดำนี้นะคะ ข้าวอันนี้ไรเบอรี่มีประโยชน์นะคะก็คือ มัน แก้เหน็บชาได้ ส่วนมากนะคะเด็กๆจะเห็น คุณปู่คุณย่า จะทานกันแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เช่นกันนะคะส่วนมากผู้สูงอายุก็จะทานข้าวอันนี้ ต่อไปนะคะคุณครูเปิ้ลจะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำกัน มาดูกันนะคะนี่ อันนี้คือ หม้อข้าวกิจกรรมที่คุณครูจะให้หนูทำวันนี้ คุณครูจะให้หนูนำข้าว มาแปะมาติด ตรงบนหม้อ สมมุติว่าวันนี้เรามาหุงข้าวกันนะคะเด็กๆนี่คุณครูเตรียมใบงานไว้ให้ทุกคนเลย แล้ว ใบงานครูเปิ้ลจะให้เด็กๆวันที่1เราจะมาพบกันนะคะ เด็กๆช่วยกัน ทำทุกคนนะคะแล้วก็ส่งให้คุณครูเปิ้ลดูในไลน์นะคะคุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆมีข้าวอะไรที่มาติดกันบ้างในกิจกรรมนี้นะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้ว กิจกรรมหน้าเราจะมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เรียกข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องนะคะ เด็กๆ ข้าวกล้องมีประโยชน์นะคะ เด็กๆจะเห็นว่า คุณปู่คุณย่าเราบางท่าน จะทานข้าวนี้เพราะว่า จะรักษาเกี่ยวกับการเป็นเหน็บชาการปวดขานะคะ ต่อไป สีนี้สีดำนะคะ เรียกไรซ์เบอร์รี่นะคะ ประโยชน์เหมือนกันเลยค่ะกับข้าวกล้อง แก้เหน็บชาแก้ปวดขาได้นะคะ ต่อไป 3 อันนี้คือข้าวเหนียว เด็กๆจะเห็นนะคะ ข้าวเหนียวเราจะกินกับส้มตำไก่ย่างนะคะ ต่อไปค่ะ อย่างที่ 4 เราเรียกข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้า จะมีทุกบ้านเลยตอนเช้า ทุกบ้านเลยนะคะ ผู้ปกครองเด็กๆจะหุงข้าวให้กิน แล้วที่สำคัญนะคะ ข้าวเจ้าจะมีประโยชน์ มื้อเช้านะคะ มื้อเช้าคุณครูอยากให้เด็กๆทานข้าวกันนะคะ เพราะว่าจะไป เสริม สมองของเรา 1 ให้เราจำ ได้ดีนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูเปิ้ลมีกิจกรรมให้เด็กๆทำกัน นี่นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ วันนี้คุณครูจะให้หนูนำข้าว มาติดเหมือนคุณครูเปิ้ลตัวอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันที่ 1 คุณครูจะให้เด็กๆ แจกให้เด็กๆคนละใบนะคะ แล้ว เด็กๆนำไปติด ให้สวยงามนะคะ แล้ว เรานัดเจอกันอีกทีนะคะ พร้อมกับส่งใบงานกิจกรรมนี้นะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ล ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
จะเพลงเล่น